วันนี้เน้นคุยไม่เน้นขายนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้า Honda City รู้ไหมครับว่ามีประวัติการขายยาวนานถึง 43 ปีเลยนะ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Honda City นะ ที่มีประวัติการขายมายาวนานมาก ๆ เลยนะครับ รุ่นแรก Honda City เริ่มต้นเดิมทีนะผลิตปี 1981 นะครับ ได้ออกจำหน่ายขายในต่างประเทศก่อนนะฮะ ขายในรุ่นแรกเนี่ยจนถึงปี 1986 นะครับ ก็ทั้งหมดรวมแล้วก็ประมาณ 5 ปีนะครับ ในโฉมแรกนี้จะมีเป็น 3 ประตูและเปิดประทุนได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นปี 1986 จนไปถึงปี 1994 นะครับ เอาเปิดประทุนออกแล้ว ในโฉมนี้จะไม่มีเปิดประทุนแล้ว แต่ยังเน้นความเป็น 3 ประตูไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นปี 1996 ได้นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ รุ่นแรก ๆ ก็คือภาษาพ่อค้าเขาเรียกกันว่า City Hyper นะครับ ปี 1996 เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 1.3 1.5 หลังจากนั้นก็มีการขายมาถึงปี 1999 นะครับ จากนั้นเปลี่ยนนะฮะ ปี 2020 เปลี่ยนเป็น Honda City Type C นะฮะ Type C ในตัวแรกๆนะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง EXI นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการขายมาเรื่อยมีทั้งเกียร์ออโต้ มีทั้งเกียร์ธรรมดา จนไปถึงปี 2003 นะครับหลังจากนั้นจะเป็น City ตัวเขาเรียกแมลงสาบนะครับ เป็นตัวแมลงสาบ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง iDSI แล้วนะครับ จะมีเกียร์ 7 สปีดนะครับ สามารถปรับเกียร์ได้จากพวงมาลัยได้ด้วยนะฮะ ใน Honda City ปี 2003 นะครับ ในตัวนี้เนี่ยภาษาพ่อค้าก็เรียกว่าโฉมแมลงสาบนะครับ คือมันจะมนๆ เป็นโฉมแรกนะ ที่ฉีกจากความเหลี่ยมไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ขายปี 2003 2004 2005 พอเปลี่ยนเป็นปี 05 แล้วเนี่ย เริ่มเป็นตัว Honda City ZX แล้วนะครับ 04 05 06 นะครับ แล้วก็ 07 มีตัวการ Minor Change อีก 1 ครั้งนะครับ Minor Change อีก 1 ครั้งเป็นโฉมสุดท้าย หลังจากนั้นปี 08 นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเขาเรียกว่าภาษาพ่อค้าเขาเรียกว่าตัวกันดั้มนะครับ 08 09 10 นะฮะ 11 12 ปลาย11 เนี่ยก็จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่าไฟท้าย 2 ชั้นนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าโฉมนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ในปี 2012 นะครับ ที่ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เจ้า Honda City ตัวนี้เนี่ย ไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดา กันชนหน้าเป็นโครเมียม ตัวนี้เป็น 1.5 ตัว S ในรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง VTEC ทั้งหมดแล้วนะ จะไม่มีเครื่อง iDSI แล้ว ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ นี่กันชนหน้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กันชนหลังเห็นไหมครับเขาเรียกไฟท้าย 2 ชั้น เพราะว่าด้านท้ายมันมี 2 ชั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะผลิตตั้งแต่ปี 08 09 10 11 12 13 หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นปี 2014 แล้ว ส่วนในโฉมปี 2014 นะครับก็จะเป็นโฉมนี้ 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 เจ้า Honda City ก็จะเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว ต้องบอกว่าก็มีการขายที่ค่อนข้างยาวนานนะในแต่ละโฉมเนี่ยนะครับ ก็มีการ minor change บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็เปลี่ยนกันชนหน้าใส่ไฟนู่นเข้ามานิดเพิ่มนิดนี่หน่อยอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นโฉมนี้ครับ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ก็คือเป็นปี 2020 โฉมนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบแล้วนะครับ ไม่มีแล้วเครื่อง 1,500 ไม่มีแล้วนะครับ Honda City จะเป็น 1.0 Turbo แล้ว ในโฉมนี้จะมี City 5 ประตูเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ Honda City EV เข้ามาด้วยนะครับ เลือกดูเลือกช็อปเลือกใช้แล้วแต่ความถนัดแล้วก็กำลังของทุกท่านนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับประวัติของ Honda City พอจะได้ความรู้ได้สาระกันบ้างไหมครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเราไว้เพื่อจะได้นำเสนอข้อมูลดีๆ ให้กับท่านผู้ชมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญนะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ